สวัสดีค่ะวันนี้พิมพ์กลับมาพบกับคุณเกี่ยวกับเรื่องสาระสุขภาพอีกครั้งนะคะเพราะว่าสุขภาพดีเท่านั้นที่จะทำให้เรามีสุขได้อย่างแท้จริงนะคะก่อนอื่นต้องขอตั้งคำถามก่อนนะคะว่าคุณเคยมีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะคะอย่างแรกคือท้องเสียเรื้อรังนะคะท้องอืดแน่นเฟ้อลำไส้แปรปรวนท้องผูกเป็นริดสีดวงทวารต้องการปรับสมดุลลำไส้นะคะมีภาวะกรดไหลย้อนแสบร้อนหน้าอกเป็นโรคภูมิแพ้หอบหืดไม่สบายบ่อยๆนะคะต้องการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดและต้องการล้างพิษลำไส้ในกรณีที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งนะคะสำหรับตัวพิมเองเนี่ยมีบางอาการในนี้นะคะที่เคยเป็นอยู่แล้วนะคะและพิมเองเนี่ยได้เลือกวิธีการใช้จุลินทรีย์เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อจะมาช่วยบรรเทาอาการเหล่านั้นโดยที่ตัวที่เลือกเนี่ยก็จะมีเป็นพรีไบโอติกโปรไบโอติกหรือเป็น synbiotic คือมีทั้งโปรและพรีอยู่ในผลิตภัณฑ์เดียวกันนะคะในอดีตเนี่ยก็จะมีความไม่สะดวกบ้างนะคะอย่างเช่นว่า กินยากนะคะเพราะมาเป็นซองต้องมาผสมน้ำอะไรแบบนี้นะคะคือค่อนข้างใช้ความพยายามนิดนึงในการรับประทานกับสองคือเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทที่ต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะทำให้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงก็เลยทานอยู่ได้เพียงระยะเดียวนะทำให้ไม่สามารถที่จะช่วยรักษาอาการที่พิมพ์ต้องการได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยที่วันนี้เนี่ยพิมพ์มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่เป็นกลุ่ม synbiotic นะคะคือมีทั้งโปรและพรีไบโอติกอยู่ในผลิตภัณฑ์เดียวกันแต่ว่าเป็นของคนไทยต้องบอกว่าออกแบบดีไซน์ผลิตภัณฑ์ออกมานะคะให้กินง่ายใช้ง่ายมากๆค่ะตัวนี้นะคะคือ Lactoduo นะคะของ Biogrow นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ synbiotic นะคะคือมีทั้งพรีและโปรที่บอกแต่ว่ามาในรูปแบบของการรับประทานที่ง่ายสุดๆเพราะมาแบบมาเป็นเม็ดๆนะคะคืออัดเม็ดมาแล้วนะคะแบบนี้สามารถที่จะฉีกแล้วก็เคี้ยวได้เลยนะคะหลังรับประทานค่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่ะว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วพรีไบโอติกคืออะไรแล้วก็โปรไบโอติกคืออะไรค่ะมาทำความรู้จักกับโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์สุขภาพที่มีชีวิตกันก่อนนะคะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถแบ่งเป็นกลุ่มได้นะคะได้แก่บิฟิโดแบคทีเรียนะคะแลคโตบาซิไลหรือที่เราได้ยินกันแลคโตบาซิลัสเนี่ยนะคะเอนเทโรคอคไคแล้วก็สเตรปโตคอคไคนะคะบอกว่าเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีนะคะที่อยู่ในทางเดินอาหารที่คอยกินกากใยในลำไส้เพื่อสร้างกรดแลคติกและกรดไขมันสายสั้นที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเช่นเป็นตัวที่จะช่วยควบคุมจุลินทรีย์ก่อโรคไม่ให้ลุกล้ำเข้าไปในเยื่อบุลำไส้นะคะโดยการที่เจ้าตัวนี้จะไปแย่งอาหารจากจุลินทรีย์ก่อโรคนะคะทำให้จุลินทรีย์ก่อโรคเนี่ยไม่สามารถที่จะแบ่งตัวและเพิ่มปริมาณได้นะคะอย่างที่สองคือผลิตกรดไขมันสายสั้นน้ำย่อยและสารที่มีฤทธิ์เป็นยาปฏิชีวนะนะคะอย่างที่สามคือช่วยปรับระบบการย่อยอาหารนะคะแล้วก็การเคลื่อนตัวของลำไส้ให้เป็นปกติซึ่งอันนี้แหละค่ะที่พิมพ์ต้องการมากที่สุดนะคะอย่างที่สี่คือช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารจำเป็นที่ลำไส้นะคะเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กวิตามิน บี สิบสอง และวิตามิน เค นะคะอย่างสุดท้ายคือเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิต้านทานที่ลำไส้และในระบบเลือดของเราค่ะ สำหรับพรีไบโอติกนะคะหรือชื่อภาษาไทยที่เรียกว่าใยอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์สุขภาพนะคะตัวนี้เนี่ยชื่อว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์พิมเชื่อว่าหลายๆท่านต้องเคยได้ยินคำคำนี้กันมาบ้างแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นใยอาหารธรรมชาติสำหรับเลี้ยงจุลินทรีย์สุขภาพให้เจริญเติบโตนะคะและเพิ่มจำนวนในลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ซึ่งจะมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะคือมีรสหวานนิดๆนะคะแต่ไม่เพิ่มแคลอรี่เนื่องจากใยอาหารถูกย่อยและดูดซึมเข้าร่างกายจึงไม่ทำให้อ้วนนะคะดูดซับน้ำและเพิ่มมวลกากอาหารในลำไส้ทำให้อุจจาระนุ่มลื่นและขับถ่ายง่ายยิ่งขึ้นค่ะเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมแมกนีเซียมและธาตุเหล็กในลำไส้นะคะและสุดท้ายคือไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ค่ะได้ทำความรู้จักกับพรีไบโอติกโปรไบโอติกและ Synbiotic กันไปแล้วนะคะหลายๆท่านที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทนี้มาก่อนนะคะพวกจุลินทรีย์ต่างๆอาจจะรู้สึกว่าที่เคยใช้มาในอดีตนั้นมันช่างวุ่นวายแล้วก็ไม่สะดวกเอาซะเลยนะคะต้องบอกว่าแตกต่างแน่นอนนะคะกับ Lactoduo นะคะเพราะว่า packaging ของผลิตภัณฑ์เขามาในลักษณะแบบนี้ค่ะคือแยกบรรจุมานะคะคือหนึ่ง หนึ่งแผงเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เม็ดนะคะโดยที่เขาจะแยกออกมาเป็นสองเม็ดแบบนี้ได้นะคะแล้วก็ฉีกออกมา ปึ๊บแบบนี้ เป็นลักษณะเม็ดแบบนี้นะคะโดยที่เป็นสูตร milk free นะคะแล้วก็เป็นเม็ดเคี้ยวนะคะหอมหวานทานง่ายจริงๆพกพาสะดวกทำให้คุณไม่ต้องมานั่งชงอีกต่อไปนะคะสำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว Lactoduo นอกเหนือไปจากความสะดวกของเขาแล้วเนี่ยนะคะก็คือเขาบอกว่าเป็นตัวที่ประกอบไปด้วยโปรไบโอติกแปดสายพันธุ์ในรูปแบบของ Duolac ผสมกับพรีไบโอติกที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะทีนี้ Duolac มันคืออะไรนะคะเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Dual Coating Technology นะคะสามารถปกป้องให้จุลินทรีย์เนี่ยนะคะที่อยู่ในเม็ดเนี่ย ยังคงมีชีวิตและคงสภาพในอุณหภูมิห้องทนต่อความชื้นความร้อนและแรงกดกระแทกที่ทำให้เขาอยู่ในรูปแบบเม็ดแบบนี้นะคะแล้วยังคงทนต่อกรดในกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็น้ำดีทำให้เขาสามารถผ่านเข้าไปสู่ลำไส้แล้วเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับขนาดรับประทานเนี่ยนะคะแล้วแต่เคสไปนะคะถ้าต้องการรักษาอาการท้องเสียเรื้อรังนะคะหรือว่าอาการท้องเสียท้องอืดแน่นเฟ้อในกรณีของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างชาติมาเที่ยวประเทศเราหรือเราไปเที่ยวต่างประเทศก็ตามนะคะอาจจะแพ้น้ำแพ้อาหารนะคะให้รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะสำหรับในกรณีที่เด็กท้องเสียจากโรคโรตาไวรัสหรือที่เขาเรียกว่าถ่ายเหลวในเด็กเนี่ยนะคะให้รับประทานวันละหนึ่งเม็ดสำหรับกรณี ไอ บี เอส นะคะหรือว่าท้องผูกเรื้อรังลำไส้แปรปรวนสลับกับท้องเสียท้องผูกตลอดเวลานี้นะคะให้รับประทานวันละ สองถึงสาม เม็ดนะคะสำหรับกรณีต้องการปรับสมดุลลำไส้หลังจากที่สวนล้างหรือเรียกว่าดีท็อกซ์ลำไส้เนี่ยนะคะให้รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดสำหรับกรณีที่ต้องการสร้างภูมิต้านทานภูมิแพ้นะคะกรณีมีผื่นคันนะคะให้รับประทานวันละ สองถึงสาม เม็ดหากต้องการ ป้องกันมะเร็งลำไส้นะคะให้รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดค่ะสำหรับตัวพิมเองนะคะอย่างที่บอกคือหมดไปแล้วสองกล่องนะคะก็คือเก็บเจ้าพวกแผงแบบนี้เอาไว้ด้วยนะคะที่แบบหมดแล้วจะได้รู้ว่าเราทานไปนานมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ลืมทานบ้างอะไรบ้างหรือเปล่านะคะโดยที่ในหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะจะมีขนาดบรรจุทั้งหมดสามสิบสองเม็ดด้วยกันนะคะมีอย.มีอะไรเรียบร้อยทั้งหมดนะคะข้างกล่องเนี่ยนะคะจะระบุราคาไว้ว่ากล่องละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะแต่พิมเชื่อว่าปกติก็จะมีส่วนลดณจุดขายเลยพวกนี้ค่ะอยากจะให้ไปลองเช็คดูนะคะตัวพิมเองจากที่ทานมาเนี่ยนะคะถามว่าเห็นผลแล้วหรือยังนะคะพิมทานมาสองกล่องตรงนี้ก็เท่ากับประมาณเดือนกว่านิดหน่อยนะคะปกติเนี่ยเป็นคนที่เข้าห้องน้ำยากมากเป็นคนที่ธาตุหนักมากนะคะต้องใช้ยาถ่ายเป็นตัวช่วยเสมอนะคะพอหลังจากที่ทาน Lactoduo ไปแล้วประมาณเป็นเดือนกว่าเนี่ยนะคะพิมสามารถที่จะลดปริมาณของยาถ่ายเออ <laughs> คือเรามีปริมาณนะที่แบบปกติเราใช้เพื่อที่จะทำให้เราสามารถระบายได้ในแต่ละวันเนี่ยนะคะพอใช้ตัวนี้มาช่วยเนี่ยทำให้รู้สึกเหมือนกับระบบในร่างกายมันสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามพิมเชื่อว่าเรื่องของสุขภาพมันไม่ใช่ว่าคุณทานหนึ่งกล่องแล้วจบแล้วแบบว่าสุขภาพจะดีไปตลอดกาลมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบเราต้องดูแลกันต่อเนื่องยาวนานนะคะเพราะนั้นพิมก็คาดว่าเดี๋ยวพิมคงจะทานเจ้าตัวนี้ไปเรื่อยๆเพื่อต้องการหวังผลที่จะทำให้อาการ ธาตุหนักนะคะแล้วก็เข้าห้องน้ำยากบางครั้งก็มีอาการท้องเสียสลับหรือออกแนว ไอ บี เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรเทาแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็เรียกว่าใครที่มีอาการอย่างที่พิมพ์บอกไปตอนแรกค่ะท้องเสียเรื้อรังท้องผูกกรดไหลย้อนภูมิแพ้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าคุณลองหาหมอหรือว่าลองทานยาแบบอื่นแล้วแล้วแบบมันยังไม่ใช่มันยังไม่ช่วยนะคะอาจจะลองมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดูนะคะเพราะมันก็คือเป็นจุลินทรีย์ดีนะคะเป็นจุลินทรีย์เพื่อสุขภาพของในร่างกายเราอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิมพ์ต้องขอบคุณมากๆที่มาร่วมฟังสาระประโยชน์สุขภาพกันนะคะหากครั้งหน้าพิมมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่พิมได้มีโอกาสลองใช้แล้วแบบมันดีเหลือเกินนะคะอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะเป็นการเพิ่มความรู้ให้ด้วยให้กันและกันไปด้วยนะคะก็จะกลับมาใหม่อีกครั้งค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ